ที่พี่ออดบอกว่าหลวงพ่อโตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก มีเรื่องเล่าด้วยใช่ไหมคะ
แล้วมันเกิดเหตุเพลิงไหม้มีชาวบ้านเนี่ยเขามองมาทางวัดเนี่ยเห็นมีพระแก่ๆขึ้นไปโอบอุ้มไฟไม่ให้ลาม อันนี้ทางวัดก็เลยจัดทำเป็นพระราหูไว้สำหรับท่านท่านมาท่านบูชาพระราหูเสร็จ
ครับ
ท่านรอดพระราหูท่านจะได้หมดทุกข์หมดโศก
ค่ะ หมดทุกข์หมดโศก เวลาเขามาขอลอยบัวนี่เขาขออะไรกันนะคะพี่ออด
เขาขอแล้วแต่เขาจะขอขอแฟนก็ได้
ขอแฟนก็ได้ด้วยเหรอคะ
เดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นเรารอดจากท้องช้างแล้วโผล่มาก็จะพบกับพระเศรษฐีนาวโกฏ
อย่างนี้อ่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริง
อื มนี่เลย
แล้วไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ว่าชาวบ้านมาขอพรขอโชคขอลาภขอหวยถูกประจำ
โอ้
โอ้